เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Kimu Ra คนดีคนเดิมอีกแล้วนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kimu Ra ของเรานะครับผมอ่าก็ดีว่าอันนี้คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับกับซีซั่นหกของเรานะ จะต้อนรับซีซั่นเจ็ดที่กำลังจะมาอีกวันสองวันนี้นะครับผมอันนี้ก็ไม่ชัวร์นะว่ามันจะใช่หรือเปล่าแต่ว่าผมไปอ่าอ่านมามัน อ่ามาวันที่ ยี่สิบ สิบเก้า ยี่สิบ ซึ่งวันนี้ผมอัดเป็นวันที่ สิบแปด สิบแปด แล้วนะครับทุกคนนะเป็น เป็น อี พี สุดท้ายนะครับของซีซั่นที่หกนะครับแล้วก็จะ ยินดีต้อนรับ welcome ซีซั่นเจ็ดเข้ามานะครับทุกคนก็เอาจริงซีซั่นหกผมก็ไม่ค่อยได้เล่นมากเท่าไหร่นะ เออก็ไม่ได้เสียบรรยากาศมันมากขนาดนั้นนะครับผมก็ นั่นแหละเนาะเออ ก็พอดีนะครับคอนเทนต์มันตันนะช่วงนี้ผมไม่รู้จะทำอะไรผมก็เลยเออเดี๋ยวเอาคอนเทนต์เก่าๆมาทำต่อแล้วกันมาสานต่อให้มันจบๆสักทีก็คือ คอนเทนต์ใช้บิวมือโปรนะครับทุกคนซึ่ง ผมไม่ได้ทำมาโอ้โหนานมากแล้วนะไม่รู้ว่ากี่เดือนแต่ลืมแล้วเออ ก็เดี๋ยวขึ้นภาพให้แล้วกันเนาะ โอเคก็ประมาณนั้นนะครับผมก็จะประมาณนั้นเลยไม่รู้ว่ากี่เดือนแต่ก็นั่นแหละนะครับทุกคนเออก็มันอยู่ที่อ่าล่าสุดนะครับอยู่ที่ เอ เค สี่สิบเจ็ด เอ็น นะครับผมก็ ต่อไปจะเป็น aks เจ็ดสิบสี่ ยู นะครับแล้วเป็น อาร์ค เป็น เอฟ สองพัน อะไรพวกนี้ เอ อาร์ ห้าสิบเจ็ด ลงไปเรื่อยๆนะครับทุกคนโอเค พอดีเลยเดี๋ยวเรามา เลยนะครับมาดูว่านะครับว่า aks เจ็ดสี่ ยู ผมเคยแต่งอะไรไปบ้างแล้วโอ้โหบิวผมนะ เออประมาณนี้เลยโอเคเดี๋ยวมาดูบิวมือโปรนะครับมีระยะไกลสเปคสูงแล้วก็สมดุล นะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะขอเล่นสมดุลก่อนละกันนะครับทุกคนประมาณนี้เลยผมจะไม่ปรับเปลี่ยนจะไม่อะไรเลยเนาะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น นะชิว เบามากราคานะครับทุกคน ทำไมเสียงมันดูช้าๆวะเออเนาะ ว่าไหม โอเคเดี๋ยวผมขอจัดเซตแป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเคครับผมเซตก็จะประมาณนี้เลยนะ ห้าหมื่น นะครับผมก็เป็นปืนโดดๆแต่งนิดนึงนะครับผม ประมาณนี้เลยนะแล้วก็เป็นกระเป๋า เป็นกระสุนเจาะสี่นะครับอืมเป็นกระสุนเจาะสี่โอเคเดี๋ยวเราจะไปที่พื้นไล่นะครับทุกคนอ๋อ กดค้างแสงทำไมแต่ว่าพื้นไล่ช่วงนี้มันมีขีปนาวุธก็อาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับผมก็ เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับว่าจะรอดหรือจะล่วงนะสำหรับบิวมือโปรของเรานะทุกคนเออไม่ได้ทำนานมากนะไอ้บิวมือโปรเนี่ย โอเคมาครับโอ้โหคือเราเกิดจุดแบบนี้เดี๋ยวผมขอไปเปิดตรง ลังกล่อง AirDrop ก่อนนะครับ เผื่อมีอะไรดีๆ drop ให้เราเนาะ AirDrop ก็มาไวมากครับทุกคน เพิ่งเข้ามาได้หนึ่งนาทีนะ AirDrop มาแล้ว สุดๆ เหมือนข้างหน้าจะมีเสียงบวกกันนะ ถ้าผมได้ยินไม่ผิด ตรงนี้เหมือนจะเงียบๆนะครับ มันยังไงอะ พอดี โอ้โห แก๊ส โอ้โห แก๊ส คือจะเอามาลมใครในแก๊สอย่างเงี้ย เยอะมากเลยนะ สาม ผมรู้สึกว่ามันเงียบๆนะ ตรงบ้านพงบ้านพัก โอเค ไม่เงียบแล้วทุกคน ข้างหน้าเขาบวกกันอยู่นะ บวกกันน่าจะตรง ข้างหน้าเราตัวครับ ตรงรถ โอเค กี่ตัววะน่ะ โอเค โอ้ย ไฟฉายด้วยทุกคน เอ้า มันอยู่ไหน โอ้โห ตาแรกวัน ตาแรกของวัน ไม่ได้ยินหรอก ผมว่าผมต้อง ย้ายแมปเลยดีกว่าแล้วกันนะทุกคน ไปเปลี่ยนเล่นแมปอื่นแล้วกันนะ โอ้โห แล้วปืนดูดิ โอเคทุกคน เอาเซต เอาเซตเดิมนี่แหละ แต่ว่าเปลี่ยนไปเล่นคลังแสงแล้วกัน ผมว่าผมเล่นนี้มันไม่รู้เรื่องนะทุกคน มันยังไงก็ไม่รู้ว่ะ มาครับทุกคน เปลี่ยนมาเล่นแมปนี้แล้วนะ แต่เสียดายเมื่อกี้นะ ผมไม่ได้ยิงตั้งแต่ตอนที่เห็นตรงประตูแดงนะ ถ้าผมยิงก็น่าจะจบๆไปเลยนะ แต่ผมไม่ได้ยิงไง โอ้ย โอเคทุกคน โอเค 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 เหมือนจะมีตรงเรดาร์นะ เหมือนจะเห็น เห็น ถุย เหมือนจะเห็นตรงเรดาร์นะ เอ้ย เอ เอ็กซ์ ป่ะน่ะ หนึ่งเปิดป่ะ โอเค หนึ่งก็มีนะครับทุกคน มาแล้วครับ กี่ตัวไม่รู้ สอง บอทข้างในเยอะมากเลยว่ะทุกคน เฮ้ย ยูซัดปะน่ะ เดี๋ยวรีเซ็ตอะไรให้พร้อมนะครับ อืม เหมือนข้างนอกจะมานะครับตอนนี้ กี่ตัววะเนี่ย รอรับเลยครับ สองตัว โอ้ย ตีหนึ่งเลยว่ะ มา โอ้ย เซตใหญ่ทุกคน โอ้โห เซตห้าแล้วผมจะเอาไงไหวทุกคน เซตห้าแล้วผมจะเอาไงไหว มันมาจากไหนปั๊มเหรอ จริงจังปะเนี่ย คลังแสงสามหมื่น อุ้ย อือหือ โอ้ มัน มัน ตัวหน่อมแนมมันก็ไม่เข้ามาก่อนนะ มันเอาตัวหนักมาก่อนเลยไง โอ้โห ไอผมก็ไม่ไหวไง อะไร มันเห็นผมแล้ว ดูดิครับทุกคนผมยิงไม่เข้ามันเลยอ่ะ อ่ะ ดู ตัวหน่อมแนมมันก็ไม่เข้ามาก่อนไง มันเอาตัวใหญ่มันตัวหนักมาก่อนทุกคนตัวแท่ง โอ้ ไม่ไหวไม่ไหวว่ะ นี่ โอเคนะครับผมไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ฆ่าสองตัวนะ แต่ไม่ได้ออกฮะ เออ ได้ตังค์ย้อมใจมาอยู่นิดเดียว นิดเดียวจริงๆนะครับทุกคน ผมลืมรับสายข่าวหรือเปล่า อ้าว อ้าว รับอยู่นี่หว่า โอเคครับ รอบนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น เราเล่นเซตสมดุลมาแล้วเนาะ เดี๋ยวเป็น อืม เป็นสเปคสูงแล้วกันนะครับทุกคน สเปคสูงอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสองพัน นะครับทุกคน ไม่ ไอเราก็ไม่รู้จะไปทางไหนด้วยเดี๋ยวเมื่อกี้แบบ โอ้โห มันมีตัวหน่อมแนมมาเว้ย ถ้าผมเจาะสี่ผมยิงสบายเลยเว้ย แต่ว่ามันเอาตัวใหญ่มาก่อนไง ผมไปไงต่อ ถ้ามันเอาตัวใหญ่มาก่อน แล้วผมไปไงต่อครับพี่ นี่ไม่เป็นไรครับ ผมลงชิวๆครับรอบนี้ ชิวๆไป ผมว่าจะไปเล่นกับข้างใน ไอตัวยูซับสองตัวมันก็มาทีนี้ พอมันมา ผมก็เก็บของว่าจะเข้าไปเล่นข้างในอีก ตีใหญ่ก็มา ไม่รู้ว่าตีปั๊มหรือตีไหนก็ไม่รู้ สามตัวสี่ตัวเลยทุกคน แล้วผมก็โดนซัดเลยดิรออะไร กระสุนเราก็แค่กระสุนเจาะสี่นะทุกคน ไม่ใช่เจาะห้านะ เพราะว่าปืนมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ เพราะว่ามัน เอ เค พวกตระกูล เอ เค มันจะแบบลั่นช้านะครับ แล้วก็ แบบมันไม่ค่อยแรงอะเออง่ายๆนอกจาก เอ เค เอ็ม นะ เอ เค เอ็ม อะแรง อ่า เอ เค เอ็ม แรงนะทุกคน มาดูรอบนี้ครับเกิดที่เดิมเลยวะ สวยโลนเลย ไปเราไปเล่นข้างในอีกรอบนะทุกคนไม่รู้ว่าจะมีตัวมาหลังหรือเปล่านะ เขากระโดดมีหรือเปล่าดูก่อน ตรงนั้นมีไหมไม่มีโอเคปั๊มนะครับ ตรงปั๊มมีนะ เขากระโดดไม่น่ามีนะครับ บอทไม่ยิงได้ไหมอ้อมได้ปะ โอเค ฮะ ฮะ โอ้เขากระโดดมี โอ้โหทุกคนโอ้โห แล้วมันยิงโดนหัวผมเลยเหรอนัดเดียว โอ้โหหัวแตกเลย เซตบัตร เอ๊ะมันยังไงวะทุกคนทำไมผมมันไม่มีดวงเลยวะช่วงนี้ผมไม่ได้ออกจริงๆนะผมได้เล่นนะผมได้ยิงนะแต่ผมไม่ได้ออกเลยช่วงนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน มันเป็นหาเป็นเหวเป็นแหกอะไรไม่รู้ผมเริ่มอุ่นแล้วนะตอนเนี้ย หัวผมเริ่มอุ่นปุดๆแล้วนะทุกคนแบบหัวเริ่มเป็นไฟแล้วนะตอนเนี้ย คือมันได้เล่นแต่มันไม่ได้ออกไง เออ แล้วตังค์ผมลดรัวๆเลยนะช่วงนี้ ตามไปก็เท่านั้นนะทุกคนเออ มันได้เล่นแต่มันไม่ได้ออกไง เออไม่รู้จะพูดยังไงละโอเคเดี๋ยวเราเอา หลอดแดงไปด้วยไปวิ่งนะทุกคน โอเคทุกคนไปอีกรอบนึง ไม่มันจะได้เล่นวะนี่โอ้โห ผมก็ไม่รู้ไงว่าเสียงเขากระโดดมันเงียบๆผมก็นึกว่ามันไม่มีแต่มันมีว่ะ รอบหน้าผมไม่รีบเข้าข้างในแล้วผมจะรีบเข้าไปเล่นเล่นเช็คให้มันหมดเลย โอ้โห มันไม่ไหวแล้วทุกคนผมเริ่มผมเริ่มร้อนแล้วตอนนี้ผมเริ่มร้อนแล้ว มาดูว่ารอบนี้เกิดไหนลงนาแน่เลย เฮ้ย มันที่เดียวสามรอบเลยวะ <laughs> คือมันอยากให้ผมเล่นข้างในขนาดนั้นเลยเหรอวะ อันนี้ผมจะไม่รีบนะค่อยๆเล่นไปนะ ถือปืนไปเลยนะครับผม เดี๋ยววิ่งเช็คก่อน ดูตรงเรดาร์ไม่น่ามี เอ้ย เขากระโดดมีกันทุกคน โอ้ย คนดูดูนะ คือมันยิงแล้วมันก็ไม่เข้าสโคปเว้ย คือมันเป็นอะไร มันวิ่งเหรอ มันวิ่งค้างอยู่เหรอ ทำไมมันเป็นสโคปมันหลุดวะ ผมไม่ไหวแล้วนะตอนนี้ ผมเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะ ตอนนี้นะ ตอนนี้นะ ทำไมมันเป็นยังไงดูอ่ะ ผมจะให้ดูตารางของผมนะ สถิติอ่ะ ดู แดง แดงเลย ไม่มีเขียวเลยนะทุกคน มันเป็นยังไงฮะ หรือมันต้อง มันต้องเอาเซตตึงๆมา โอเคนะครับทุกคน ผมก็อยาก ผมก็อยากเล่นปืนดีๆนะ แต่ว่า แต่ว่าไม่อยากนอกลู่นอกทางเท่าไหร่นะ ตอนนี้ผมเริ่มหัวเสียแล้วนะทุกคน อยากเล่นแบบตามคอนเทนต์ที่เราแบบเออนั้นน่ะ ก็คือใช้บิวมือโปรก็ใช้แต่ปืนบิวเลย เออ แต่ว่าเริ่มหัวเสียอยากจะเล่นปืนดีๆมั่ง แต่ก็ไม่เป็นไร ไป อันนี้คือรอบสุดท้ายแล้วนะทุกคน ถ้ายังไม่ได้ออกอีกก็พอเลย นะ ผมไม่ไหวละ แม่ มันจะ มันจะเล่นผมไม่ได้นะทุกคน คิดดูแล้วกันเด้อ หมดค่ากระสุนทีละสามหมื่น สามหมื่นเนี่ยดีนะกระสุนไม่แพงเท่าไหร่เนี่ย รอบเนี้ย กระสุนปืนเนี่ย ถ้ากระสุนแพงเมื่อไหร่นะ หัวเสียแน่เลย ผมว่าผมต้องเติมเซฟแล้วล่ะทุกคน มันชอบวิ่งไปแล้วสโคปมันหลุด มันเป็นอะไรวะ มันจะไม่ไหวแล้วดิ ก็ให้ผมได้ออกบ้าง โอ้โห ตอนผมเล่นแรกๆก่อนที่แบบไอตอนที่แบบตังผมมันไหลขึ้นรัวๆเลยโอ้ย สถิติผมคือเขียวเลยทุกคน เขียวไปทำไงก็ได้ เล่นยังไง เล่นเหี้ยขนาดไหน มันก็เขียวอ่ะ มันก็ได้ออกอ่ะ แต่ว่าช่วงนี้มันเหมือนมันเป็นช่วงขาลงของ ไอ ดี นี้หรือเปล่าก็ไม่รู้แบบ มัน เขาเรียกว่าไง มัน มันเหมือนแบบ มันยังไงอะ มัน มันได้เล่นนะ มันได้เล่น มันได้ยิงนะ แต่มันไม่ได้ออกอะทุกคนเข้าใจปะ เออ แล้วก็แบบฝีมือผมสเต็ปฝีมือผมก็ไม่ได้ขนาดนั้นด้วยนะทุกคน มันก็ เออ มันกากๆอะ เออ ผมฝีมือผมอะ ถ้ารอบนี้เราไม่ได้เราก็ จบคลิปเลยนะ เออ รอบนี้เกิดปั๊มไหม ดีหน่อย รอรับเลย ต้องมีคนมาตีแน่นอนนะทุกคน รอรับเลยแล้วกันนะ สวยละ ไม่ได้เอากระสุนสำรองมาด้วย โอเคเว้ย หนึ่งสี่เปิด น่าจะเป็นตรงแตกนะทุกคน แม่ มีคน มีตัวยิงด้วย มีตัวยิงไล่หลังเราด้วยทุกคน รีบขึ้นมาเด้อ จะได้เคลียร์ให้จบไปเด้อ กระสุนผมไม่มีเนี่ย พี่ผมต้องค่อยๆเล่นเนี่ย เหมือนจะเข้าไปแค่จุดเดียวหรือเปล่า หรือว่าหนึ่งประตูก็เข้าไปวะ ผมไม่ได้ดูนะ ผมมัวเคลียร์บอทอยู่นะทุกคน แล้วก็ฟาร์มรอบนอก แล้วก็รอออกข้างนอกเลยแล้วกันนะ ตอนนี้คือประตูหมด เปิดหมดทั้งสามประตูเลยนะทุกคน เปิดอะไรขนาดนั้นวะ กะไม่ให้ใครออกเลยไง <laughs> กะไม่ให้ออกเลยนะ จังหวะเนี้ย แล้วจังหวะนี้คือเสียงมีเสียงด้วยนะ ผมไม่รู้ว่าคนหรือบอทวะ วิ่งเช็คก่อน เนี่ยเห็นปะ เวลาเราวิ่งอยู่มันชอบสโคปหลุดเว้ย โอเค ดูเรื่องกระเบื้องแตก อืม ผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกว่านะ ช่วงนี้คลิป Arena Breakout ที่ผมทำอ่ะ คุณภาพไม่ดีเลยทุกคน มันดูเฉยๆ มันดูไม่มีอะไรเลยอ่ะ แต่จะให้ทำไงอ่ะ เออ ผมก็ช่วงนี้มัน เหมือน passion มันหมดละ เข้าใจปะ เออ แบบว่า ทำคลิปออกมาคลิปก็ไม่ดี คุณภาพคลิปแย่มาก แบบเนื้อหาอะไรก็ไม่มีอะไรเด่นๆก็ไม่มีมันเฉยไปหมดอะทุกคน แบบโอ้โห คือ ผมไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะ อืม พยายามทำนะ ให้มันแบบดีๆ แบบว่า เออ ถ้า ถ้า ถ้าจะให้คลิปมันดีๆ มันก็ต้องใช้เวลานานใช่ไหม เหมือนที่ผมเคยบอกในหลายคลิปแล้วว่า มันต้องใช้เวลานานในแบบในการอัด เพื่อที่จะหาช็อตที่ตัวเองเล่นได้ดีๆอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่า ผมก็ตายเรื่อยๆ ฝีมือผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น มันก็เลยทำให้คุณภาพคลิปมันไม่ได้ดีขนาดนั้น แล้วก็ผมไม่ได้มีเวลาที่จะมานั่งหาช็อต โอ้โห สามสี่ ชั่วโมง แล้วก็เอาไปเวลาไปตัดอีก สามสี่ ชั่วโมง ผมต้องมีภาระเยอะแยะมากมายเลยทุกคน โอ้โห คลิปนี้ก็น่าจะเอาแบบด้นๆสดๆแบบนี้ไปเลยนะครับ แต่คลิปหน้าผมก็จะพยายามทำให้มันดีขึ้นกว่านี้นะ เออ แล้วก็เมื่อกี้มันเป็นอะไรไม่รู้ ไอ้ปุ่มวิ่งผมมันชอบหลุดเนี่ย ต้องเอาใหญ่กว่านี้แล้วก็สว่างขึ้นอีกแล้ว โอเค เป็นไงกันบ้างครับ ผมก็นั่นแหละนะ เพราะว่าช่วงนี้มันก็ ผม ผมรู้สึกว่ามันคุณภาพคลิปไม่ดีเลย คือไม่ดีเลย ขนาดผมเป็นคนทำเองผมยังรู้สึกไม่ดี แต่ว่า มัน มันจวนตัว เข้าใจไหม คือมันจวนตัว มันต้องแบบทำปุ๊บปั๊บเลยอะ ทั้งแบบ เอ้ย ผมทำนี้เสร็จผมก็ไม่ได้ไปตัดเลยนะ ผมก็ต้องไปนั่งทำ ไปนั่งติว เพราะว่าช่วงนี้จะสอบแล้วงานเยอะมากนะทุกคน แบบโอ้โห ชีวิตหนุ่มมหาลัยก่อนจบนี่มันสุดๆเลยว่ะทุกคน เออ สุดๆเลย ก็อยากจะทำคลิปดีๆออกมาแบบมีเนื้อหาดีๆ มีช็อตอะไรดีๆมั่ง แต่ว่ามันยังไงอ่ะ มันแย่อะ เออ มันแย่นะ ขนาดผมทำเองผมยังรู้ว่ามันแย่เลยอ่ะ มันแย่มาก คลิปผมอ่ะ เออแต่ก็ไม่เป็นไรนะถ้าลงไปมีคนดูหรือไม่มีคนดูก็ ช่างมันแล้วกันนะอย่างน้อยก็ให้มันได้ลงนะครับให้ช่องมันไม่ขาดนะผมก็จะลงเรื่อยๆแล้วก็ พอมีเวลาว่างมากๆผมก็จะพยายามมาทำมาหาช็อตดีๆให้นะ ก็สำหรับคลิปนี้นะ ใช้บิลเบอร์โปร aks-74u นะครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมก็ตายรัวๆเลยนะครับช็อตยิงมีนิดเดียวนอกนั้นวิ่งตายวิ่งตายโชว์โง่ รอบหน้าหรือกาหรือ อี พี หน้าใช้บิลเบอร์โปร อี พี หน้าผมก็จะ ทุ่มตังแบบเต็มประสิทธิภาพเลยแต่งสุดๆแบบเกาะห้องเกาะห้ากระสุนแพงๆอะไรเงี้ยวิ่งบวกวิ่งบวกยัดให้มันคลิปมันมีอะไรมากมายขึ้นกว่านี้นะผมก็ ประมาณนี้แหละเออก็บ่นนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้ผมหงุดหงิดกับตัวเองมากเพราะว่าทั้งหงุดหงิด หลายๆอย่างแล้วก็ คือมันยังไงอ่ะเออหงุดหงิดในการแบบนี้ด้วยแบบทำคลิปออกมาแล้วคลิปมันไม่ดีคลิปมันห่วยแตกนะทุกคน เอออยากจะทำคลิปให้มันดีๆแต่ว่า มัน เวลาไม่ค่อยมีดิเพราะว่าช่วงนี้ผมก็มา stream ด้วยไงเออผมก็ต้องเอาเวลาไปเคลียร์งานให้เสร็จแล้วก็ให้มันว่างช่วงที่เวลาที่ผม stream stream ผมก็ไม่ได้ stream นานนะผม stream แค่ประมาณชั่วโมงครึ่งนะทุกคนเออถ้าใครอยากดูนะฝากดูด้วยโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะแต่ก็นั่นแหละคิดว่าน่าจะไม่มีคนดูหรอกคลิปนี้ เออแต่ก็ทำไปนะครับทำไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวประสิทธิภาพคลิปจะกลับมา ดีเหมือนแต่ก่อนที่ผมเคยทำแล้ว จะทำให้มันดีๆแล้วอ่าแต่ว่าก็ช่วงนี้ก็เวลาว่างไม่ค่อยมีนะแต่ว่ามันใกล้ปิดเทอมใกล้ปิดปีใหม่ผมจะได้มีเวลาว่างทำคลิปแบบเต็มประสิทธิภาพเลยผมจะลงยับยับเลยวันเว้นวันเลยนะทุกคนโอเค ก็ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย